สะพานขาดหมดแล้วครับตอนนี้ บุกได้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว เดี๋ยวเราจะเอาตัวของเรานะครับ ไปเป็นตัวล่อ
Unit lost. Construction complete.
ไปครับ สวัสดีครับทุกคนเอาละครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยวันไหนนะทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเหมือนเดิมนะฮะเราก็มาหาห้องเล่นเหมือนเดิมนะทุกคนแต่วันนี้จะเป็น
Construction options. Building.
2-2 นะครับโดยที่ผมจะเล่นฝ่ายของ เอ้า ชิบหายแล้ว หยาบแล้วครับทุกคนผมจะเล่นฝ่ายพันธมิตรนะครับเดี๋ยวดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เพื่อนโอ้โหเพื่อนไปเร็วมาก
New construction. Building.
เพื่อนไปเร็วสิเพราะว่าผม
Construction complete.
มือไปโดนนะครับ
Building.
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
New construction options.
เรายังแก้เกมกันได้อยู่นะฮะตอนนี้เรารีบสร้าง
Construction complete.
ฐานคนแล้ว ก็เอาหมาเปิดแมปสักหน่อยครับดูบริเวณรอบๆฐานของเรานะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
Cannot deploy here. Training. New construction options. Unit ready.
โอเคไปครับ สร้างคนสอยมาสัก2คนก่อนนะครับกันเขา
Training.
บุกเร็วนะจริงๆเราต้องเอาคน เข้าเฮ้ย
Unit ready.
ผมว่านะ
On hold.
ไม่เอาละคนสอย
Cancel.
เอาสัก
Training.
5คนนะครับแล้วเดี๋ยว เรา
Unit ready.
เอา GI เข้าฐานก่อนนะครับ
Unit ready. New construction options.
ตอนนี้ต่อไปที่ผมจะสร้างนั่นก็ คือ
Unit ready.
นี่ Air ดีกว่า
Building.
Air Force Command นะเป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาRocketeer
Structure garrison.
มาคุมกันฐานก่อนนะครับหรือไม่ก็ไปบุกเขานะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ
New construction options.
Air Force
Building.
โอ้โห600 1,200ครับ2ตัวนี่ก็จุกนะ
Training. Structure garrison.
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาคน ยึดฐานไปก่อนนะ
Unit ready.
โอเค
Structure garrisoned.
เขาสร้างเร็วอยู่นะตอนนี้คืออ๋อมันมีบ่อน้ำมันด้วย นี่ว่า
Unit ready.
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมต้องหาบ่อน้ำมันก่อน
Training.
Rocketeer ครับเปิด map ให้หน่อยครับ
Construction complete. New construction options.
นี่บ่อน้ำมันบ่อน้ำมันผม เศรษฐีดูไบฮะ
Unit ready.
ไปเปิด map คือเราไปหาเพื่อนไม่ได้นะตอนนี้ ทางมันขาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปได้ก็คือต้องไปทางสะพานอย่างเดียว
Oil refinery captured.
โอเค
Acquiring additional resources.
อ๋อไปข้างล่างได้ อยู่ได้อยู่ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตรงนี้เข้ามาได้แน่นอนครับ ต่อไปที่ผมจะสร้างนั่นก็คือนี่ครับ
Building.
Battle Lab ผมจะออก Battle Lab เลยครับ เดี๋ยวสร้างป้อมสอยไว้สักหน่อยดีกว่าโอเค
Building. Unit ready.
เราต้องพยายามตัดกำลังเขาครับ
Complete. Insufficient funds.
กลับมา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  อย่าให้ก็ Rocketeer
Construction complete.
เราได้เปรียบครับเราได้ยิงก่อน แน่นอนครับว่าเราชนะ
Unit ready. Unit lost.
โอ้โหยังลงไม่ถึงพื้นเลย โอเค ได้อยู่ครับ ก็ Battle Lab
Unit lost. Building. Low power. New construction options. Unit lost.
โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ้ย เรามี super weapon ด้วยนะเนี่ย เขาเปิดมานะครับ
Construct.
โอเค ประมาณนี้ ได้ลงตรงนี้แหละ แต่ว่าผมต้องเอาคนล่มอะไปลงอีกแน่นอนครับ
Building.
เดี๋ยวผมจะลงแถบๆนี้ เพราะว่าตรงนี้เขามีอะไรวะ มี คนอยู่ในนั้นละ
Unit ready.
เดี๋ยวลงแถบนี้น่าจะรอดครับ
Reinforcements ready.
นี่แถบนี้เลย แล้ว เดี๋ยวให้มันเดินเข้าไปยิงเอาง่ายกว่า
Select target.
Okay.
จริงๆผมน่าจะลงข้างหลังนะ ข้างหลังโล่งมากเลย แต่ว่าเครื่องบินผมไม่น่าจะบินเข้าไม่ได้
Construction complete. Cannot deploy here. Building.
นี่ครับ 2 ลำ โอเค สวยสวยสวย ลงงี้สวยมาก เอาละ
Construction complete. Unit lost.
ตั้งยิงครับ แป๊บเดียวแหละ แล้วก็ระเบิด
Unit ready.
Rocketeer ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อยครับ เขาตึกทันไหม เขาตึกทันไหม ไม่ทันครับ ไม่เป็นไร ปล่อยไป
Unit lost. Structure garrisoned. Unit ready.
โอเคครับ ปิดซึ่งมาร์แล้วก็สร้างนี่เลยครับ
Building. Building.
เอ้ย ความจริงต้องสร้างแก๊ปก่อนดีกว่า สร้างแก๊ปกันฐานก่อน
Unit ready.
โอเค เดี๋ยวเหลือตรงนี้ โอ้ ตรงนี้เขาเอา ป้อมเอาอะไรมายึดไว้หมดแล้ว
Unit ready.
น่าจะไม่ทันครับ
We can make adjustments. Running smooth.
เฮ้ย ผมมีแผนทุกคน
Okay.
IFV ready.
Training.
นี่นี่นี่ ขอสปายด้วย
Force shield ready.
โอเค
Reinforcements ready.
ไปลงตรงไหน เพื่อจะล่อได้วะ
Select target.
โอ้โห ข้างหลังหล่องโล่งเลยครับ พี่น้องครับ ไปลงข้างหลังตรงนู้น
Unit ready.
I've got the knowledge. Yes, sir.
Structure abandoned.
ลงแรก ไปครับ เดินไป
Need a repair?
เดินไปอย่างนี้แหละ
We can make adjustments.
โอเค สะพานขาดหมดแล้วครับ ตอนนี้
Yep.
บุกได้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว เดี๋ยวเราจะเอาตัวของเรานะครับ ไปเป็นตัว ล่อ
Running smooth. Watch my dust.
Unit lost.
Yep. On the go.
Construction complete. Building captured.
เออเรียบร้อยครับ
Unit lost.
หนีครับ
Wanna set up over there?
หนีมา หนีมา หนีมา
Select.
เอ้ย โอ้โหโดนยิง
Unit lost.
ไม่ทันไม่ทัน
Allied schematics on hand.
ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ รถสอยผมไม่มีว่ะ
Building. Cannot deploy here.
แต่โกงอยู่นะ
Blueprints ready, sir. Let's find flat land.
Unit ready.
นี่ไง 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 เรียบร้อยครับ
Tools of the trade. On the go.
Very good ครับทุกคน
Let's set up shop.
Select target.
ไม่ได้ดูตรงนี้เลย อุ้ย โอ้โห ตรงนี้มันมีครบหมดแล้ววะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปยึดข้างล่างตรงนี้ก็ได้ครับ เขาจะได้ไม่มา ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
Building.
แก๊ปมา แล้วก็สร้าง
Building.
ปิซึมได้แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาปิซึมเข้าไปยึดฐานฝั่งนู้นนะ
Construction complete.
ตอนนี้เงินเราสะพัดมากครับ เพราะว่าเรามีรถแร่เยอะนะ เดี๋ยวตรงนี้มาลงมาข้างล่างนี้
Building.
เพื่อที่เราจะได้สร้างฐาน
Unit lost. Building.
Ready. Got it.
Structure garrison.
เข้าไม่ทัน
Unit lost.
อ๋อมันมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ 2,000 โอเคให้มันยิงไปครับ
Unit ready. Select target. Structure abandoned. Unit lost. Construction complete.
Materials checked and cleared.
เดี๋ยวไปตรงนี้หน่อย
Let's find some flat land.
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
Load it up and truck it.
Cannot deploy here.
Let's set up shop.
เหมือนตรงนี้จะตั้งได้ครับ ต้องขยับนิดนึง
Wanna set up over there? Let's find some flat land.
โอเค ได้ละ เดี๋ยวหาที่ตั้ง
Dioptic manifolds clear. Calculating reflection arcs.
Reinforcements ready.
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
Building.
Prism tank in order, sir.
Construction complete. Ore miner under attack.
Tools of the trade. Transformer panel in order.
Our base is under attack.
It's a sure shot.
ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ
Repairing.
IFV ready. Tools of the trade.
ลอง
Hitting them hard.
เอาคันนี้มายิงดูครับ
Training. Unit ready.
Working condition. Readjusting stabilizers.
Need a conversion?
Unit ready.
ได้เว้ยได้เว้ย
Unit lost.
สวยครับทำลายต้นมะพร้าว
Unit ready.
Dioptic manifolds clear. Panels charged.
Unit ready.
Readjusting stabilizers.
Everything's made to fit. On the go. Everything's made to fit. We've got it.
Building. Unit promoted.
Transformer panels in order. Hitting them hard. Watch my dust. Watch my dust. Let's show 'em what we got.
Unit ready.
Affirmative, sir. Need a conversion?
Yep. Tank in order, sir. New coordinates
Everything's made to fit.
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
Unit ready.
Tools of the trade.
โอเค
Running smooth.
Building. On hold. Cancel. Building.
Dioptic manifold.
Reinforcements ready. Unit promoted.
Dioptic manifold clear.
Unit ready.
Estimating distortion error.
Structure abandoned.
Panels charged.
Building.
We can make adjustments.
Construction complete.
Tools of the trade. Speed. On the go.
Panels charged. Estimating distortion error.
Unit lost.
Positional data received.
ผมไม่ตามไปแน่นอนครับ
Building. Unit ready. Select target.
เฮ้ยข้างหลังโล่ง
Dioptic manifolds clear.
Construction complete.
Focusing light energy. New coordinates processed. Positional data identified light trajectory.
Unit lost.
Compensating for terrain flux.
We can make adjustments.
แรงจังอ่ะ
Fast and light.
Training.
Perfect hideout. Replanting. Ready! Double time! Transformer panels in order.
Unit ready.
Sensor stable.
Running smooth.
Compensating for terrain flux.
Squared away, sir! Squared away, sir!
Unit ready.
Moving
Lightning storm ready.
<laughs>
Cannot deploy here.
Lightning Storm แล้ว
Select target. Warning, lightning storm created.
ลงมาตรงนี้แหละ
Building.
เรียบร้อยไม่มีคนแล้ว <laughs> หมด
We can make adjustments. On the go.
เอาว่ะ
Building.
อันนี้ผมถือไพ่เหนือกว่าละ
Building.
มีรถซ่อมก็เท่านั้นแหละ
How about some action? Moving out! Safety first, sir!
วิศวกรผมไปไหนวะ
Construction complete. Training. Unit ready.
โคโน่มา
Unit ready.
โอ้โหเก็บแร่ไวจังวะพวกนี้
Orders? On my way!
Reinforcements ready.
Tools of the trade. Watch my dust.
Construction complete.
Dioptic manifolds clear.
Select target.
Compensating for terrain flux.
Unit ready.
Orders, sir! Yes, need a repair? Got the plans right here. Squared away, sir! On my way!
Structure garrisoned. Building.
IFV.
Unit ready.
We can make adjustments.
Unit lost.
Squared away, sir! Watch my dust.
อุ้ย
Need a conversion?
ถอยก่อนถอยก่อนถอย ก่อน
Watch my dust.
Low power. Building. Construction complete. Unit ready.
Prism tank in order, sir.
ไม่ได้เล
Positional data received.
ยไม่ได้เลย
Construction complete. Unit ready.
ไม่ได้เลยครับ เผลอไม่ได้เลยจริงๆนะฝั่งนู้น
Transformer panels in order.
นะ
Made for speed.
Building.
How about some action? Moving out!
Training. Unit ready. Construction complete.
Prism sensor stable.
Unit ready.
Intensifying light trajectory.
Structure abandoned. Unit promoted.
Mean, green, and unseen. Ready! Look natural.
Unit ready.
Got it!
Structure abandoned.
Squared away, sir! Got it!
โอ้ย
Building. Reinforcements ready.
Prism tank in order, sir. Estimating distortion error.
Building.
อุ้ยโอ้โหมันลงรถถัง
Unit lost.
Aren't the trees lovely?
Structure abandoned.
แตกหมด
Unit promoted.
Engineering. Yes, sir.
Unit ready.
ใครมันวาร์ปวะ
Construction complete. Unit lost. Unit ready. Building.
I've got the knowledge. Sir, ready. Yes, sir.
Structure garrison. Unit lost.
แตก
Construction complete. Select target.
Panels charged.
Need a repair?
Unit ready.
Got the plan.
Unit promoted. Structure abandoned. Unit lost.
Prism sensor stable. Positional data received.
Structure garrisoned.
ชอบอย่างไรกลุ่ม นั้น
Unit ready.
จะวาร์ปลงน้ำ ให้หมดเลย
Unit lost.
Tank in order, sir. Readjusting stabilizers.
Sir, yes, sir. Got it. I've got the knowledge.
Chronosphere ready.
Analyzing schematic.
Their history.
Unit lost.
We can make it charged. Resolving target coordinates.
Select target. Unit lost. Chronosphere ready. Warning, Chronosphere activated.
ต่ำ
Unit lost. Structure abandoned.
On the go. Sir, yes, sir.
Unit promoted.
Got it. Perfect hideout.
Lightning storm ready.
Time for an ambush.
Unit lost.
ไป
Lightning storm created. Beacon detected.
Nobody here but us trees.
ไปครับ ดันต่อไป
Unit lost.
Compensating for terrain flux. Calculating reflection arcs.
หมด หมด อย่างเงี้ยหมด
New coordinates processed. Calculating reflection arcs. Estimating distortion error.
เกลี้ยงเกลาฮะ
Yes, sir.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนอน
Building. Select target.
Yes, sir. Moving out.
ถึงไงมันก็มีรถอันนั้นแต่ก็
Structure garrisoned.
Lens shifters in working condition.
ไม่มีคนแล้วนะ
Building.
Estimating distortion error.
Unit ready. Building.
โอ้โหสีชมพูเอาเรื่องเว้ยฝั่งนู้น ไปดูเพื่อนบ้านบ้างดีกว่าผมไม่ได้ดูเพื่อนบ้านเลยเนี่ย
Construction complete.
<laughs> เฮ้ยมันเอารถแร่มาแทงว่ะทุกคนฝั่งนู้น
Construction complete. Unit ready.
ไรเพื่อนเราเอาอยู่
IFV ready. Prism tank in order, sir. Readjusting stabilizers.
New construction options. Building. Unit ready. Building. Structure abandoned.
Orders?
Unit lost.
Shifters in working condition.
ได้เลย
Construction complete.
Intensifying light trajectory.
Unit lost.
Calculating reflection arc.
Unit ready.
Focusing light energy. Resolving target coordinates.
หมดอ่ะ ผมบอกเลยว่าหมด
Unit promoted.
มีไอ้อ้วนก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ
Focusing light energy.
Unit ready.
Intensifying light trajectory.
Unit ready. Our ally is under attack. Player defeated.
Prism sensor stable.
หมดแล้ว
Compensating for terrain flux.
ยึดได้ครับ
Reinforcements ready.
โอเคเดี๋ยวย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดก่อน
Select target.
ออกเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยฝั่งนู้นก็ไม่เหลือเท่าไหร่แล้ว
In order, sir. Estimating distortion error.
ฝั่งนู้นก็เหลือนิดเดียวเอง
Unit ready.
อโพคาลิปเนี่ยนะยิงกันเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยผมชอบ
Chronosphere ready.
ดูนะครับ วิธีการคอมโบ
Select target. Warning, Chronosphere activated.
ต่ำ ร้อย ไป
Lens shifters in working condition.
จริงๆอ่ะปริซึมแค่นี้ก็ชนะได้แล้วนะ
Compensating for terrain flux.
เพื่อความ มั่นใจนะครับ
Beacon detected.
ว่าเราจะชนะ
Unit ready.
100% แต่ฝั่งนู้นเขาไม่มีลงรถถังอันนี้หมดแล้วนี่ โอเคเอาปริ ซึมดันเข้าไปก็
Prism sensors stable.
ชนะแล้วบ้างเนี่ย
Compensating for terrain flux.
ไปไปไป
Prism tank in order, sir. Readjusting stabilizers. Compensating for terrain flux.
ปริซึมครับ
Resolving target coordinates.
ยิงตึกให้แตก
Compensating for terrain flux.
จริงๆนะทุก คน
Reflection arcs.
ยิงฐานน้ำมันอ่ะดีสุด เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว
Unit ready.
Calculating reflection arcs.
ตรงนี้ก็จะหายหมดเลย จบ
Distortion error.
ง่ายดีครับ
Resolving target coordinates.
Reinforcements ready.
For terrain flux. Magnifiers activated.
แต่เวลากวาดล้างครับ
Compensating for terrain. Calculating reflection arcs.
Lightning storm ready.
Intensifying light trajectory.
เรียบร้อย
Calculating reflection arcs.
ยอมเหอะ
Unit ready.
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ
Readjusting stabilizer. Dioptic manifold clear. Focusing light energy.
เคลียร์ฐานหมดก็ชนะแล้วอะ
Unit promoted.
Shield data received.
ซึ่ง
Coordinates processed.
มันสายไทยอยู่แล้วครับแป๊บเดียวก็หมดละ
Resolving.
นี่ประลำระเบิดนิวเคลียร์เรียบร้อยครับ
Unit promoted. Unit lost.
เหลือฐานไหนกะ มีฐานอีกเหรอ อ๋อ นี่ไง
Coordinates processed. Focusing light energy.
เดี๋ยวเราก็นึกว่าตรงไหนนี่แหละเรียบร้อยครับ
Unit promoted. You are victorious. Player.
เวลิกูดทุกคน 18 นาทีครับ 2-2 โอเคก็ประมาณนี้นะครับ มาเล่นสนุกสนุกนะ ถ้าเกิดใครชอบหรือว่า อยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่หลงเข้ามาดูนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ อยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ แบบชอบอะไรเล่นแผงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ GI ไปบุกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูลองเป็น ท้าทาย ไม่ใช่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะachievement ละผมจะเก็บ achievement ไปเรื่อยๆจากคนดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะทุกคน